สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย แนวทางจะเป็นของลุงส่งเด้อค่ะ เพราะว่าของลุงส่งเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ศูนย์สาม มีใครได้ใครตามของลุงส่งไหมเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามเนาะเรามาติดตามชมใหม่ว่าของลุงส่งจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหม ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจกับมาดามเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง คอมเมนต์บางคอมเมนต์ตาฮักตาฮักพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่น่ารักมากๆเนาะค่ะเนาะ บางท่านก็บอกโอ้ยบ่เป็นหยังครับใจเย็นๆมีเข้ามีหลุดโอ้ยขอบพระคุณหลายๆบ่เป็นหยังค่ะมาดามติดตามตลอดคือเก่าล่ะค่ะเพิ่นว่า เสียงคือม่วนแท้เพิ่นว่าโอ้ยคำนี้ชื่นใจเลยเด้อติ <laughs> บ่ว่าสิเป็นคำย่องคำย่อเนาะพ่อแม่พี่น้องสู้โคสู้คนก็มักคำชมและยื่นย่อเนาะเอ้าว่าจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณล่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปังกับลุงส่งเรามารอติดตามชมเด้อค่ะว่าลุงส่งจะให้ตัวไหน เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องฝนตกบ่น้อแถวบ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาดามออกมาข้างนอกมื้อนี้แล้วฝนตกแม่พ่อแม่พี่น้องจักหน่อยเฮากลับบ้านไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของลุงส่งกันดีกว่าเนาะค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนหน่อยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้รักษาสุขภาพด้วยเนาะค่ะเนาะ ขับรถขับลากก็ให้ระมัดระวังเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักบางทีก็ตกหนักมากๆด้วยเนาะบางบางบางหม่องบางแห่งก็บ่ตกแห้งพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ถนนหนทางก็จะลื่นแน่เนาะค่ะ เอาเราไปดูตัวเลขแนวทางของลุงส่งกันดีกว่าว่า ลุงส่งจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมเพราะว่าของเซียนเซียนเข้าเยอะมากนะรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหลังจากลงของลุงส่งแล้วจะลงของเด็กแฝดเนาะเลขเด็กแฝดเข้าสามตัวตรงๆเด้อค่ะรอติดตามชมนะคะไปเราไปดูตัวเลขแนวทางลุงส่งกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของลุงส่งนะคะ รัฐบาลไทยของลุงส่ง เข้าไปตรงๆตัวเน้นตัวเจาะด้วยเด้อค่ะ มีใครได้ใครตามไหมเนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยนานเนาะกว่าจะออกครั้งหนึ่งเนาะ อาจจะทำให้ เอฟ ซี ลืมไปแล้วเนาะค่ะ เนาะเพราะว่าช่วงนี้ รุ่นเล่ากันจนหูดับตับใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะรัฐบาลไทยกว่าจะมาลืมกันไปแล้วเนาะค่ะเพราะว่าของลุงส่งนี่เข้าไปเต็มๆตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ ศูนย์สาม แบบไม่ต้องกลับ ศูนย์สาม แบบไม่ต้องกลับ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ ลุงส่งเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ จนกระดาษยับเบิดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามาดามติด ธุระเนาะติดงานของคุณแม่ก็เลยไม่ได้ลงรัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี เนาะค่ะได้ลงแต่ของลุงตะพงใจดีเนาะ ก็เลยรู้กันอยู่ว่าของใครเข้ามั่งเพราะว่ามาดามก็ให้ดูกัน หลากหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่ะก่อนเราจะไปดูตัวเลขแนวทางของลุงส่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหก จะถึงนี่นะคะที่จะถึงนี่นะคะ เราไปดูของเพื่อนๆกันหน่อยเนาะว่าของใครเข้ามั่งเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของเลขล็อกจิกนะคะเข้าไปตัวกันเนาะค่ะ เข้าไปตัวกัน แปดเก้าเก้าแปดตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาเนาะ เดี๋ยวจะรีบลงให้นะคะแล้วก็อย่าลืมเด้อว่าสูตรตัดของเขาเข้าเต็มเต็ม เข้าตัวเน้นตัวเจาะ สวยบ่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็รอสูตรตัดนะคะ วันที่สิบห้าจะลงสูตรตัดให้นะคะ แล้วก็ของ เลขมีที่มานะคะ ของเลขมีที่มาก็เข้าไปศูนย์สามแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่สูตรตัด สูตรตัด เข้าไปเต็มเต็มศูนย์สามสามศูนย์เด้อค่ะ รอติดตามชมถ้าใครชอบสูตรตัดต้องรอแน่จักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าวันที่สิบห้าลงให้แต่จะรีบลงสูตรเต็มให้ก่อนนะคะ แล้วก็ของเด็กแฝดที่ทุกคนรอคอยพ่อแม่พี่น้องดูความปัง เลขเด็กแฝดหลังจากลงของลุงส่งแล้วจะลงให้เนาะได้มาแล้วนะคะ ของเลขเด็กแฝดให้มา งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ สามตัวตรงๆพ่อแม่พี่น้องห้าศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สาม ตัวเน้นตัวเจาะด้วยเลขเด็กแฝดให้มาแล้วรอติดตามชมจะรีบลงให้หลังจากลงของ ลุงส่งแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปู่บุญมี
แล้วก็ของปู่บุญมีนะคะของปู่บุญมีเข้าไปที่แปดเก้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ไม่ได้ให้เยอะนะคะ ให้แค่ห้าหางเน้นๆ ปู่ก็ให้มาแล้วเนาะมาดามจะรีบลงให้นะคะรอติดตามชมอันนี้จะเป็นล็อกเงินล้านเนาะ เข้าไปเต็มๆ ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ แล้วก็ สูตรล็อกข้ามเสียน เข้าไปที่ศูนย์สามสามศูนย์ตัวเน้นตัวเจาะ ให้มาแค่สามหาง เข้าไปเต็มๆเกือบแตกสามตัวพ่อแม่พี่น้อง ของปู่บุญมีรอติดตามชม เดี๋ยวจะรีบลงให้ทุก ทุกทุกท่านเนาะค่ะทุกเซียนเนาะเพราะว่าเข้าเยอะมาก เข้าเยอะมาก แล้วก็ของอเสรีเนาะค่ะของอเสรีก็เข้าไปศูนย์สาม ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ศูนย์สามตรงๆแบบไม่ต้องกลับเกือบแตกสามตัวพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้มาแค่สี่หางเนาะห้าหางนะคะสามตัวหางเดียวห้าศูนย์หนึ่งออกห้าศูนย์สาม รอติดตามชม ของอเสรีสุดยอดสุดยอด อ่ะเรามาดูกันว่าของ ลุงส่งจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมรัฐบาลไทย ในงวดวันที่สิบหก ที่จะถึงนี่นะคะ ลุงส่งให้มาในงวดวันที่สิบหกที่จะถึงนะคะ วิ่งบนล่างเก้ากับหกสองตัว สามตัวก่อนเนาะ ลุงส่งให้มาวิ่งบนล่างเก้ากับหก เลขหลักนะคะเลขหลัก หนึ่งเจ็ดแปดเด้อค่ะ หนึ่งเจ็ดแปด แล้วสามตัวสามหาง หกหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เก้าหกเจ็ดนะคะ สองตัวหกหาง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าอ้าวมาอีกแล้วแปดเก้า แล้วก็หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปดเด้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะแค่สามหางนะคะเหมือนเดิมเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หก หกเจ็ดเนาะค่ะ หกเจ็ดนี่มาดามซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วเด้อค่ะพศของคุณแม่เนาะ ซื้อไว้เยอะแล้วค่ะ ลอตเตอรี่เนาะอ่ะจับตามองค่ะเอาไว้พิจารณาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามด้วยนะคะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ